ก็ขอแสดงความยินดีให้กับผู้ที่ได้รางวัลทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้าชิงด้วยนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วอยากจะแสดงความยินดีให้กับพี่ชายผมอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือพี่เวนะครับที่จะเป็นพ่อลูกแฝดเร็วๆนี้แล้วนะครับเสียงปรบมือดังๆให้พี่เวด้วยนะครับ วันนี้พี่เวเขาไม่ได้แค่มาร่วมงานอย่างเดียวเขาจัดโชว์ดีๆมาให้ด้วยแต่ก่อนอื่นมีใครไปดูหนังเขายัง หนังของพี่เวแล้วก็พี่แบงค์อะ The Choice อะดูยัง แล้วมีใครดูทองสุกยัง ยังไงถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปดูทั้งสองเรื่องนะครับแนะนำให้ไปดูทั้งสองเรื่องหนังไทยทุกอันนะครับทุกเรื่องเราพยายามทำมาให้ดีที่สุดที่เราจะทำได้แน่นอนนะครับผมแต่วันนี้อย่างที่บอกไปพี่เวเขาไม่ได้มาคนเดียวเขาพกเพื่อนมาด้วย พี่ชายผมอีกหนึ่งคน อยากจะไปปาร์ตี้ต่อหรือยังจ๊ะที่รัก พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับพี่เวไทเทเนียมและพี่แบงค์แคชจาก The Choice ครับผม
สาสา what up?